โห ผ่านหน่อย ผ่านหน่อย ได้ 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 แสดงว่าหาเมียชัยภูมิได้เว้ย แสดงว่าหาเมียชัยภูมิได้เว้ย เร่เว้ย เฮ้ย เอาเลี้ยวตรงๆ เลย เฮ้ย ไปตรงๆ เนี่ย โอ้ย เลี้ยวบ่เข้าอ่ะ โอ้ย ผ่านเลย ไอ้ข้าว เอาข้าว เอาไหมอะ ไม่เอา เออ ยัง เฮ้ย เลี้ยวไปสุดเลย
ใส่หมดแล้ว
โอ้ย ใบขับขี่สอบมาไหม เบ้าเนี่ย
เอ้ย มา มา
เลี้ยวไปบ่ายใจเลย เออ หุ่นหาย หุ่นหาย ต่อเช้าไม่ต้องกลับไปนะ อยู่นี่เลย นั่นเล็งแล้ว เล็งแล้ว ตกลก สักเดียวเครื่องผ่าเล็งเอาไม่อยู่อะ ติดลมแล้ว ติดลมแล้ว โอ้ย ซอยข่อยแน่แล้ว ติดลมเลยเหรอ เอาเข้าไปช่วยกันไว้ ไม่ได้ละหลายคนวะ ไปเรียก อบต. มาละ ละ
เลี้ยวอะแล้ว ก็ดูเลี้ยว
เออ มันเลี้ยวเองเลยเหรอ โอ้ เออ ขับยานะเว้ย ขับยา ขับยา
อะไรครับ เลยไหมกันเลย
ไม่ ใบขับขี่ไม่มี เราไม่มี ขับไม่ได้ ใบขับขี่ไม่มี เออ ปรึกษากัน ปรึกษากัน เดี๋ยวเอาปลื้อ แล้วลุงจะไปไหนแล้วอะหนู
อะไรลุงติดตามอะไรแล้ว
จริงเออ เออ ตามแม่ เอ้ย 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 ข้าว โอ้ ยัดไหวข้าว โอ้ เหลือเชื่อว่ารุ่นนี้ติดลมกันมา เออ มีเกียร์ว่างเรียบร้อย เออ บอกแล้วไม่ได้โซมไม่ดีอะ ต่อเช้ามาไหม ต่อเช้ามาไหม ต่อเช้าไม่น่าพลาดเลยอะ บักสัง บักสัง โอ้ รู้แบบไหนแล้วกินได้วะ เอา มาแล้ว แมคโครมาแล้ว ลุงแม่ตามแมคโครมาแล้ว ไม่ต้องแคบ นู่นแมคโครมาแล้ว ลุงเอาแมคโครมาแล้ว แมคโครมาช่วยวะ แมคโครมาช่วยแล้ว แมคโครมาช่วยแล้ว รถติด นี่ แน่นอนเลย แมคโครมาจ้วง นี่ ลุงเอาแมคโครมาจ้วงแล้ว โอ้ย มีปัญหาแล้วอ่ะ ลุงวะ เออ ดับเครื่องก่อน ไม่พูด ดับเครื่องก่อน เออ เดี๋ยวให้แมคโครขุดก่อน แมคโครขุดก่อน นู่นมาทำไมแล้วนี่
ทั้งหลายคนก็ยักนะ
เออมาทำไมนี่ จิ้มมาช่วยคุดกันแมคโคร เอาได้เลยแบบนั้น อ๋อเออแบบนี้ลาวคุดแต่เล็กนั่งข้างหน้า เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น แกกลัวเล็กตาฮักแกตองเอ้ยแกไม่ตาตัวเลยอะ
เก็บบ้านกันนี่ เก็บบ้านกันยังครับ
แกกลัวตีไอ้นั่นไปข้าง โอ้เครื่องนิ่มมาก อ้าวขุดสแลทีนี้โอ้ นั่น เกียร์กันน่าดูไหมพอลุง เอาโยกเอาโยกเอา แบบนี้แล้วเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอออ๋อต้องรูซีไม่รูซีไปไม่ได้ต้องไม่โกคุดทีเดียว
แต่ว่า
เอาโต้ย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  เล่มทำรถติดเลยอ่ะ
อยากกูเป็นมั้ง
หัวตรงว่าบายนัดนะชายรถแบบนี้นะ
นี่ก็รถ ไทยคูโบต้า
เออนี่รถบูต้าเลยรถไถพรวนดินอะไรนี่ รถไถพรวนดินอะไรนี่ ปัดพื้นมั่งรู้อันนั้นกระทั่งกันนะป้าอ้น
นี่คูโบต้า
นั่นแกว่ากินได้นู่นดกไก่นู่นถ้ากินได้กินแบบนี้มา
เปรี้ยว
ฮะเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว
อ๋อเปรี้ยวอยากกิน ไม่เห็นด้วยถ้าเปรี้ยวนี่